ไปครับไป
มาเวลาช่วงเที่ยง เดินทางพรุ่งนี้เวลาช่วงเที่ยง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขอบคุณมากนะคะ มากค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง Family Time by สามต้น วันนี้เนี่ย เหมือนเดิมเลยวันนี้พี่ต้นกล้าตามติดชีวิตนักข่าวแม่แหวนครับ วันนี้แม่แหวนไปทำข่าวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาสอบถามแม่แหวนกันครับ แม่แหวนครับ วันนี้แม่แหวนจะไปทำข่าวอะไรครับที่ไหน
อ๋อ จะไปทำข่าวพื้นที่บานจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เกี่ยวกับการแก้รอยสักให้กับผู้เสียหายผู้หญิงที่สักอยากได้ลายพญานาค แต่ปรากฏว่าภาพมันออกมาเนี่ยไม่ตรงปก มันไม่เหมือนพญานาค สุดท้ายก็มีช่างเนี่ยฝีมือดีอาสามาแก้ลายให้ เราก็เลยจะไปดูว่าลายที่ออกมาบนหลังของผู้เสียหายเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน มันจะแตกต่างกับลายที่ไม่ตรงปกตอนแรกหรือเปล่า ต้นกล้าไปด้วยไหม
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป ผ่านโรงเรียนพี่ก้าด้วยครับ ไปฮะ ตอนนี้เราถึงนั่นครับ ไปครับ บ้านหลังที่เราไปก็คือบ้านหลังนี้นะ นี่ ตรงหน้าเลย เดี๋ยวเราตามแม่แหวนไป ครับ
ถือมันปลายปลายกล้องเริ่มขึ้น
ไปครับไป
ช่างนอนกันอยู่แน่เลย ไม่เพิ่งเขานอนกันอยู่
รู้กว่ากันวันนี้ลงเรียนกินไม่ปื้นรักไปเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ หนังข้างในตาน้อง
ไม่ปื้นหนังนานๆก็ไม่ปื้นหนุ่ยรอได้ โหช่วย
วันนี้ แม่แหวน
ให้เขาซองกระจกเล่เรียบร้อยใช่ไหมคะนี่
กำลัง ถ่าย อยู่นะครับ
ไม่คือพอบอกนี่ถึงสักเลยคือเขาจะให้เลยอยู่เลยให้เรา
ผู้เสียหาย
ว่าผ่านไปเข็มได้เข็มได้เลย
สรุปเนี่ยคือประมาณกี่ชั่วโมงได้ที่อยู่กับเราแล้วก็ช้างเนี่ยลักษณะฝีมือเป็นยังไงมั่ง
ช่างยกเราประมาณ15-16 ชั่วโมงช่างมือเย็นมากและใจเย็น เดี๋ยวช่างยกเราประมาณ15-16 ชั่วโมงช่างมือเย็นมากและใจเย็น เดี๋ยวทำงาน เนียบมากอะค่ะ
เราเองปวดไหมคะหรือว่ายังไง
ก็มันก็มีมั่งนะระบมนิดช่วงที่เขายำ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 อะค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ไป80-90อะไรค่ะ
ช่างจะลอบมาทำอีกตอนไหน
วันนี้ช่วง บ่าย 2ค่ะ
เราเองเห็นผลงานแล้วเนี่ยปลื้มมั่ง
ถูกใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มากค่ะ
เปิดทั้งตัวเลยทั้งที่ร่างเนี่ยเขาเวลาเขาแกะรายละเอียดเลย เขาจะเลขกับรายละเอียดนี่ไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วันนี้ผมทำภารกิจเสร็จแล้วตามแม่เสร็จแล้ว คลิปหน้าจะมีอะไรอีกเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับและคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวกลับบ้านแม่ก็ไปทำภาพปกติไปกันเลยครับ บ๊ายบาย
แฟมิลี่ไทม์by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ